สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนำกันและกันครับผม ในสำหรับวันนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วในช่วงเช้าๆ บรรยากาศดีๆ ลมพัดเย็นดีจังซี่พี่น้องผม ในสำหรับวันนี้ครับ มาอยู่กับทางด้านซุ้มไก่หนุ่มหมอลำซิ่งอีกแล้ว เช่นเคยกันละกันครับเนาะ มื้อนี้ครับพี่น้อง มาพบกับเจ้าพายุครับพี่น้องครับ มื้อนี้เจ้าพายุ หรือว่าเจ้าลมหัวกุดว่าซั่น บู๊ คือหลายชื่อแท้เนาะบาด <laughs> มื้อนี้ครับ ว่าสิส่งเข้าประกวดครับเนาะ ในอาทิตย์นี้พี่น้องครับ เจ้าพายุมื้อนี้ก็กำลังสดใสสมบูรณ์ดีครับ เบิ่งหน้าตาครับ โอ้ย หน้าตา หาง โอ้ย หางยาวขนาดพี่น้อง <laughs> เจ้าพายุพี่น้องครับ ปากมีไว้กินข้าวพี่น้องครับเนาะ ปากมีไว้กินข้าว <laughs> โม่เล็กน้อยถึงปานกลางพี่น้อง <laughs> ธรรมดาเนาะ ปากก็มีไว้กินข้าวเนาะพี่น้อง ขาแข้งพี่น้องครับ เบิ่งขาแข้งต่อ โอ้ย โอ้ย ต่อกับความสวยความงามครับ อาทิตย์นี้ว่าสิส่งเข้าประกวดพี่น้อง กำลังสดใสดีครับพี่น้องครับ หน้ากะกำลังแดง เบิ่งครับพี่น้อง ขาแข้งต่อ อายุอานามก็ดีแน่ละพี่น้อง เบิ่งครับ ขนหลายพี่น้อง ขนหนาครับ ปีกยาว ปีกหนา ขนหลาย ครับ เบิ่งครับ หน้าตา หมุนหน้าหมุนหลังอยู่พี่น้องนี่นะ เบิ่งใกล้ๆ กันพี่น้องครับ พุ้น ทางพุ้นก็แล่นกันอยู่พี่น้องครับเนาะ ออกกำลังกายอยู่ทางพุ้นก็ได้ เอา ฝากติดตามด้วยกันละกันพี่น้องครับ หนุ่มหมอลำซิ่งครับ ขอลาเพียงส่ำนี้กันละกันครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม